สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเว็บทวิน79อีกแล้วนะคะ เว็บเกมอันดับหนึ่งในไทยค่ะ ฝากถอนโอนไวภายใน 5 นาทีค่ะ ค่ะวันนี้เฟียสมีเกมใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นเกมยิงอวกาศเนาะ ยิงสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ยนะคะ เราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะคะ กดคำว่าสล็อตนะคะ เข้าไปที่ค่าย MG นะคะ กดเล่นเลยค่ะ โอเคค่ะ เลื่อนไปด้านล่างสุดเลยนะคะ มันจะอยู่ตรงแถวด้านล่างนะคะทุกคน เลื่อนไปเลยค่ะ โอเค ทุกคนเห็นคำว่า Galaxy Glider ไหมคะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดเล่นเลยค่ะ พอเข้ามาเราก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ หน้านี้ข้างบนก็จะเป็นเบสนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เบสต่ำสุดอยู่ที่ 50 สตางค์นะคะ สูงสุดอยู่ที่ 20 บาทค่ะ เฟียสก็จะตั้งอยู่ที่ประมาณ เบส 1 บาทนะคะ ไอ้ที่เป็นสีๆนะคะ ก็เหมือนแบบว่าเก็บเหรียญอะ เก็บเหรียญ ไอ้สีเหลืองก็จะแรงยิงก็จะน้อยสุดนะคะ ส่วนสีก็จะไล่ไล่ไล่กันไปนะคะ ส่วนสีแดงก็จะแรงยิงก็จะเยอะสุด เอาไว้ยิงหัวหน้ามันนะคะ ก็จะ มีด่านแต่ละด่านนะคะ อันนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วเนาะ ใครที่ชอบเล่นเกมแบบพวกยิง อะไรอย่างเงี้ย กดเข้าไปเล่นเลยค่ะ โอเค พยายามเก็บสีที่มันยิง แรงยิงแรงๆนะคะ โอเค รอสักครู่นะคะ ไปต่อเลยค่ะ เก็บไป เก็บไป เก็บไปเลยนะคะ ไปยิงหัวหน้ามันเลยนะคะ ฆ่ามันให้ตายค่ะทุกคน ฆ่ามันเลยค่ะ ยิง ยิงไปเลย ยิง มันไม่ตาย อ้าวโห รอบนี้เราตายนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ค่ะ ไปค่ะ เก็บใหม่ค่ะ พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เก็บไปเลย เก็บไปเลย เก็บเสร็จแล้วไปยิงหัวหน้ามันเลยค่ะ ยิง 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 ยิงเลยค่ะ ยิงอีกค่ะ อย่าบอกนะว่ารอบนี้ก็ไม่ตาย โหย เป็นเศร้าอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่นะคะ ไม่เป็นไร หัวหน้ามันไม่ตาย แอดจะไม่เลิกเล่นนะคะ ไปค่ะ เก็บไปค่ะ เก็บไป ยิงค่ะ ยิง เย้ เห็นไหมคะ ตายแล้ว เราได้ 20 บาทนะคะ รวมๆแล้วก็ได้ 32 บาทนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ไปด่านต่อไปเลยนะคะ ไอพยายามเก็บไอที่มันเป็นบวกๆด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนกับเติมพลังให้เราเนาะ เก็บสีพวกสีเขียวสีฟ้าให้ได้เยอะๆนะคะ โอเค ไปยิงหัวหน้ามันเลย ยิงยิงยิง ยิงมันให้ตาย ยิงมันให้ตายเลยค่ะ ยิงมันให้ตาย ยิง โอ้ย ไม่ตายอีกแล้วอะทุกคน เฮ้ย ตายเฉยเลย เย้ ผ่านอีกแล้วค่ะทุกคน เย่ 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 รอบนี้ได้ 56 บาท ไปด่านต่อไปเลยค่ะ นี่พยายามเก็บสีแดงไว้เยอะๆนะคะ สีแดงนี่แรง เฮ้ย ทุกคนห้ามให้โดนไอ้ลูกไฟนะคะ ลูกไฟนี่ทำให้เราตาย เฮ้ย เก็บ พยายามอย่าให้โดนลูกไฟนะคะทุกคน อันตรายค่ะ เก็บไปเลย เก็บไปเลย ไปต่อเลยค่ะ รอบนี้เราได้ครบทุกสีนะคะ ยิงไปเลย ยิงยิงยิง ยิงรัวๆ อุ้ยหมดแล้วอ่ะ ตาย โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ เฟียสก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ